สบายดี สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาบ่ได้ลงคลิปไปหลายมื้อ มาแต่ลุยเกี่ยวข้าว อยากให้มันแล้วเนาะ กะเสร็จสิ้นแล้วเกี่ยวเนาะพี่น้อง ยังหาบ อันนี้กะสิมาหาบเนาะ ตอนแลง ตอนเช้าน่ะสาวแหล่หาบไปแล้วผู้เดียวเนาะ บ่มีมือกล้องจับให้ เพราะว่ามันยากมือกล้องแหน่เนาะพี่น้อง มันกะหาบไกลเนาะท่งนี้ FC หลายคนก็คือสิเคยเห็นอยู่ดอกเนาะ ท่งนี้หาบไกล หาบข้ามฮ่องเนาะ ขึ้นนูนทรายพี่น้อง เพื่อสิฮอดมันกะยากมือกล้องแหน่ แต่มื้อนี้จัมโบ้เพิ่นมาหาบซอยนำเนาะ เพิ่นว่างเพิ่นก็เลยขึ้นมา สาวแหล่สิถ่ายเป็นบางตอนบางช่วงบางหาบเนาะ สิถ่ายให้เบิ่งว่ามันไกล มันยากมือกล้องเนาะ เสียบให้ซุเพิ่นนำ แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ยังข้ามไปมัดอีกเนาะ ยังมัดบ่เบิด มื้อเช้ามันเที่ยงมันเพลก่อนเนาะ มันสวยก่อน ก็เลยขึ้นมากินข้าวอยู่บ้านเนาะ แล้วก็ออกมาอีกเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเด้อ เฮาสิหาบขึ้นมาไว้ แล้วก็มีแต่ถ้าปั่นเนาะ นาท่งนั้นน่ะคือสิถ้าแบบมีรถปั่น มีทางรถไปพู้นแหละเนาะพี่น้อง นูนทราย จั่งสิได้ปั่นท่งนี้นะ บางทีก็มื้ออื่นมื้อฮือเนาะเพิ่นว่า ถ้าลองหาเบิ่งรถปั่นเขาเจ้าก่อนเนาะเพิ่นว่า คันเขาเจ้ามาก็ปั่นเลยเนาะพี่น้อง <laughs> หาบไกลเด้อท่งนี้นะ หาบไกลๆ ขึ้นนูนอีกพี่น้อง บืนนูนทราย ลอยเบิดแข้ง ตื่นเช้ามาสาวแหล่ย่างจนสิบ่ได้พี่น้อง มันปวด มันลอยเบิดเนาะ <laughs> ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป มาแต่ลุยเกี่ยว อยากให้มันแล้วเนาะ ลุยอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> ปีนี้แล้วช้าเนาะ เกี่ยวข้าวคนเฮามันหลายเนาะ กับยุ่งยากหลายเวียกเนาะ สุดก่อนก็เคิกเวียกอันยายสาวแหล่เนาะ เคิกจัดงานให้ยายตอนยายเสียเนาะ มันก็เลยช้าไปอีกแหน่เนาะ ฝนตอกฝนตกอีกก็เคิกไปอีกเนาะพี่น้อง <laughs> เพื่อสิขนเครื่องขนของย้ายนาท่งนั้นท่งนี้ มันไกลเนาะ แต่ละท่งก็หากบ่อนละน้อย FC หลายคนก็ว่าสาวแหล่เฮ็ดนาหลาย <laughs> มันบ่อนละน้อยพี่น้อง มันบ่อยู่ใกล้กันเนาะ มันอยู่ขยุมขยายเนาะ บ่อนละ 5 ไฮ่ 10 ไฮ่ 20 ไฮ่เนาะ เบิดคู่ท่งอันตะกร้าสี่ห้าตาหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันอยู่คนละบ่อนซื่อเนาะ มันอยู่ห่างกัน หาบข้ามฮ่องเนาะ บืนนูนข้างนี้กับบืนนูนข้างนั้นอีกพี่น้อง หลายนูน เพื่อสิไปฮอดเนาะ พ่อใหญ่ถอยก้นรถไถลงมาหน่อยหนึ่ง ป้า ควายสาวแหล่ แมบบวกแมบตม มีแต่ขี้ตมเนาะ ผูกไว้พี้ ส่วนพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ปอกมัดเนาะ ยังบ่แล้ว ยังไฮ่หนึ่ง มันสวยก่อนเนาะ บางเพลงเฮาก็ขึ้น สาวแหล่สิหาบ สิถ่ายให้เบิ่งจักหาบจักใดเนาะพี่น้อง มันหาบไกล สิซอยกันหาบ ให้มันแล้วไว หาบเด้อจ้า สาวแหล่สิถ่ายให้เบิ่งหาบหนึ่งเนาะ มันไกล เดี๋ยวสิซอย สิเบิ่งหาบซอยจ้ะ สามขา ก็ตั้งขาจ้ะ ลูกตัวใดตัวสั้นตัวยาววะ เอาตัวสั้นได้ ป้าตัวยาวให้จัมโบ้ <laughs> บ่ เอาไม้คันลามาอีกเด้อท่านน่ะ นี่ เสียหาบ คนแหละใส่บ่หลายเนาะ มันไกล ใส่เท่านั้นน้อย จะนอนไปบ่เหาะบ่อนเกาะ หลบอ้อยในห้องที่เด้อนะ แดดแดดสองมื้อพี่น้อง มื้อวานนี่นะกลางคืนฝนตกเล็กน้อยเนาะ ถ้าจะตกบ่แฮง นี่ นี่ ใส่เบื้อง แปดมัด เก้ามัด มัดใหญ่เด้อ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอา 10 มัดซะมันเบา คัดเนาะพี่น้อง ไปไกลเฮาต้องคัด มันจั่งบ่เหี่ย สอง สี่ หก สอง สี่ หก เจ็ด เก้า 10 โอ้ ขานี่มีแต่มัดใหญ่ว่ะ
กบแต่มันมีกบ
นี่ ลุยมานี่ ไป บ่เกิงข้างนี้มัดใหญ่กว่า นำมา นี่ก็
โอ้ย เมื่อยรีบไปกินได้แล้ว อันหาเบิดนี่ก็สิยาดอก บ่เฮ็ดดอกหน้าน่ะ
เบิดนี่แล้วก็ยา
เบิดนี่ยาอีหลี เบิดนี่น่ะ
ลงท้อง ลงท้อง แต่เขาบ่หนักปานใดพี่น้อง เขาลงงานแล้วมันตายแล้ว มันตายคักแล้ว ลงนู่น ลงทางนี้บ่ได้ ลง มาแล้วพี่น้อง แตก ซอยแหน่พี่น้อง ซอยแหน่ ซอยแหน่ นี่ เพื่อฮอด เกือบตาย นี่ หาบไก่เนาะพี่น้อง เอาคุกก่อน สาวแหล่สิถ่ายแต่เป็นบางส่วนบางตอนนำ หาบไก่ซอยกันหาบเนาะ ยังสิแก่ขึ้นไปขนลงอยู่ฮ้านเฟืองอีกเนาะ จัมโบ้ ขึ้นนูนลงนูนเด้อพี่น้องหาบ เอา เอา ระวังอันนี้เด้อ มันเป็นดินตมเนี่ย ระวังดีดลง แม่ใหญ่ป๊อกหาบบ่ได้เนาะ เพิ่นลงแบบดินมันจูบเกิบ ล้มพี่น้อง ก็เลยให้เสียบเนาะ ตอนนั้นเทื่อ บัดนี้เพิ่นมัด สาวแหล่ก็สิหาบกับจัมโบ้ จักหน่อยพ่อใหญ่มัดแล้วเพิ่นก็ขึ้นมากองเนาะ หาบบืนนูน <laughs> คางจนเหลืองย้อน พี่น้องเอ้ย มันเจาะอย่างเนาะพี่น้อง บ่อนอวย ให้พ่อใหญ่กอง กองอยู่รถแล้วก็เอาขึ้นไปกองอยู่ฮ้าน
กองข้าวอยู่เทิงพุ้น
หาบเรียบร้อย แก่ขึ้นไปฮ้านเฟืองเนาะพี่น้อง ไปขนลงอยู่พุ้น แล้วก็มีแต่ถ้ารถปั่น ก็จะเอามาปั่น จัมโบ้ขับขึ้นไป ແກ່ຂຶ້ນມາໃສ່ຮ້ານເຟືອງໄວ້ເນາະ. ມື້ອື່ນຊິໄປຫາລົດປັ່ນ ເຂົາເຈົ້າມາປັ່ນໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖອຍກົ້ນເຂົ້າມາຮ້ານເຟືອງເນາະ. ເລີຍ ໄປມາ ໄປອີກ ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ພໍ. ນີ້ໜ້າຈະຂົນໃສ່ຮ້ານເຟືອງໄວ້ ມີລົດປັ່ນນະ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າມາປັ່ນເນາະ ມື້ອື່ນພີ່ນ້ອງ. ສຳເລັດເສັດສິ້ນ ເກັບກ່ຽວຍັງປັ່ນ ຂົນຂຶ້ນກອງເນາະ. ມີແຕ່ວ່າຖ້າລົດປັ່ນເນາະ ຖ້າຫາລົດປັ່ນມາປັ່ນ ແກ່ຂຶ້ນເມືອເລົ້າ. ແລ້ວກະຍັງນານູນຊາຍ ນາແຄມຮົ້ວເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ປັ່ນ ແລ້ວກ່ຽວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຍັງປັ່ນ ຍັງປັ່ນ ແລ້ວໄຮ່ແລ້ວນາກະສະຖານີຕໍ່ໄປກະຄືຫຼົກມັນເດີ ເຂົ້າປ່າ ເຮັດກ່ຽວໄປວົນມາຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ ອາຊີບຂອງເຮົາ ຊາວໄຮ່ຊາວນາ. ສະພາບໜ້າສະແຫຼພີ່ນ້ອງ ສິວຂຶ້ນອີກແລ້ວເນາະ ມັນຖືກຄາຍເຂົ້າ ກ່ຽວເຂົ້າອັນ 11 ມັນແບບເຂົ້ານ້ຳຖ້ວມເນາະ ຂີ້ຝຸ່ນຂີ້ຫຍັງຄາຍມັນຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ແຮງຂຶ້ນ ຈຸດດ່າງດຳສິວແຮງນານລົງເນາະ.
จัมโบ้ยังຂົนกับพ่อใหญ่เนาะ ขึ้นฮ้านไว้ แล้วมื้ออื่นน่ะเพิ่นว่าพ่อใหญ่สิลองหารถปั่นมาปั่นเนาะ คันมีกะให้เขาเจ้าปั่นเลยเนาะ แล้วกะถ้านานูนเนาะ นานูนยังบ่มีทางรถไปเด้อพี่น้อง รถปั่นเขาเจ้ายังไปบ่ได้ หนทางมันยากเนาะ ฟังเบิ่งว่ารถแถวทางบ้านโพนสิม ก็คันเขาเจ้าข้ามมาฟากพี้ได้ก็สิปั่นเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ฟังเบิ่งลาดลาว โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวแหล่สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวสิขอโตหาขนเครื่องขนของมานึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดกินยามแลงก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็สิได้นอนพักผ่อนเนาะ มื้ออื่นเฮาก็บ่ได้มีเวียกไปไส พักผ่อนเอาแฮงก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> นอกจากว่ามีรถมาปั่นข้าว ขนข้าวเนาะ ปั่นข้าว สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ บ๊ายบาย สวัสดี